สวัสดีครับสวัสดีครับมาเมื่อกี้ห้องไหนวะ
ห้องสุดท้าย
เฮีย แล้วมันมีผู้ชายยืนอยู่ หรือจะเป็นห้องนี้วะ
ห้องนี้
ก็ที่ก็บอกแล้วมันเดินเข้าไปเลย
ห้องห้องอะไร
มันเป็นระเบียง
อ๋อเป็นเตียง
เออเออนี่คือห้องน้ำเปิด เป็นห้องน้ำกับกับ เป็นห้องน้ำกับกับ
มือผมยังไม่ถึงเลย
พี่เลยนี่มันยังมึงยังไม่ได้แตะประตู
มือผมยังไม่
อะไรวะ อะไรหาห้องผมใช่ไหมหรือยังไงวะ ใช่ไหม เฮ้ย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีกระจกอยู่ตู้เนี้ย
ใช่
เออ
กระจกจริง นี่กระจกกระจกมันนี้ ได้ยินเสียงในห้องน้ำอ่ะ
โอ้โห
ในกระจกเออ
แต่เมื่อกี้มันเป็นหัวผู้ชาย จริงๆเอาคนละเรื่องกับเมื่อกี้นี่เลยแต่เมื่อกี้มันเป็นหัวผู้ชาย
แต่ครับมีแต่หัวทั้งนั้นเลย
เฮ้ย ไม่เลย อะไรวะอะไรใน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 ตู้
ตอนแรกผมมือแล้วก็มีแต่หัว
ไอ้เอ้ย ไอ้เอ้ย
เออเออโอ้เก่งเว้ย นะโมสะกะโตโตสมาสะนะโมสะกะโตโตสมาสะนะโมสะกะโตโตสมาสะ สามสี่ห้าสามหกห้าเจ็ดแปดนะโมสะ บอกไปแบบที่เลยอะไรอีกอะ
นี่มานี่มานี่มานี่โอ้ยมีใครต้องดูอยู่นี่มานี่มาเปิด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 
โอ้ย เป็นเงาเมื่อกี้
เป็นแค่เงาใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเงา เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด
เปิดฝั่งนู้นดิเปิดเลยหนึ่งสองสาม เฮ้ย เปิดฝั่งนี้ จะโมจะเก่งหรือมึงจะโมโห
จะกินจริงจะโมโหอะไร
ไปเก้าพันลอยเป็นกำลังใจกับพี่นะกล่าวขอกำลังใจคนละแชร์สองแชร์นะครับดูดันแชร์เปิดสนามกำลังใจกันพี่นะ หรือว่าห้องนี้เป็นห้องเขาอะเพราะมันเข้าไปโดยที่มันไม่ต้องเปิดประตูมันเดินทะลุปึ้งไปเลย
ผมว่าน่าจะเป็นห้องเขาว้าย
อะไรไปเลย
ว้าย
อะไร ไม่มันทะลุตู้ดิ
รู้ตู้
เพราะมันเป็นหลังตู้อะเมื่อกี้เนี่ย ไป
ได้ยินเสียงไหม ยินเสียงไหม เสียงอีกแล้ว ยิน เสียงไหม
อะไรนี่นี่นี่ไปทางนี้ไปทางนี้วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยนี่วิ่งไปเลย
เที่ยวหัวขึ้น
ไป ไป ดูในห้องนี้เขาปิดทึบเลยพี่เพราะเขามองมาเขาจะเห็นผีหลอกเนี่ยห้องนี้เขาจะปิดทึบเลยห้องฝั่งนู้นหรอครับหลายๆห้องที่เขาปิดทึบเพราะเขาโดนผีหลอกอันนี้เป็นข้อมูลเขาก็เล่าให้เราฟังด้วยไป
สามสี่มีมะสั
เฮ้ยเจ้าไอ้นี่ นี่เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าเลยปล่อยแล้วเข้าเลยปล่อยแล้วเข้าเลยซ้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อน มันวิ่งทะลุได้ไงวะ
ทะลุ ดูดิ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งทะลุมาได้ไงวะ เปิด อะไร อะไรเอ้าเชี่ย มึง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 ไม่ใช่ห้องน้ำ